ให้มันเห่าดิ
Boo.
Bite bite.
Bite.
Speaking.
Bite.
บอลพูดดิ
Bite. Bite.
เอาหมุนหมุนบอลมันหมุนเนี่ย spin spin spin
หมุน หมุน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 
spin spin บอล
Spin, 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 spin.
เออ
Okay, good boy.
Speak อะ speak.
Speak.
Speak, speak.
Okay. Speak.
พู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 อ่าพู <laughs> ยืน
Oh no, buddy.
หมาแสนรู้
หมาแสนรู้เหรอหมดแล้วจ้าหมดแล้วนะ กินเยอะไม่ได้นะหมดแล้วนะนะ
Sit down, sit down.
Sit down.
Sit down.
Sit down.
อ่า
Good boy.
Give me poo นะ
Pooh.
Give me poo. <laughs> No, no, not me, <laughs> not me.
Give me poo.
Spin.
That's me. Spin. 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 No, spin.
Not true.
Good boy.
เออเดี๋ยว
Okay. Okay, okay. Brr.
Speaker.
Speak.
ว่ามันขึ้นบนโซฟา
Come on.
Up, up.
Up. ไม่เห็นมาเลย Buddy, up. Up. Okay, good boy, good boy.
ชอบเอาใจ
Oh, okay.
มองอะไรบัดดี้มองไหมมองกล้องเลยไม่ต้องมอง
Brr.
Why you look? เออทำเสียงกันนะมันชอบ
Brr.
คุยภาษาเดียวกันภาษาหมา Language dog dog language.
Brr. โอ้ไม่หูมัน Brr. นอนทั้งวันเลยอ่ะหมาอ้วน Brr. โอเค โอเค โอเคอะ Buddy, up. Go, go away. Poop. Poop.
No. ปุ๊บปุ๊บโอ้ชอบมีเสียงแมวให้ด้วยดูเสียงแมวมันเล่นกับเสียงแมวแล้วเหรอ
อืมเสียงแมว
เสียงแมวร้องแป๊บนึงนะโฆษณา
มันไม่มีกลิ่นไงถ้ามีกลิ่นก็โอเคอยู่ไปดิไปดูด้วยเสียงแมว ดูด้วยเสียงแมว ลองยืนเล่นกับมันดิยืนเล่นกับมันดิจะเล่นไหมมันหงอยแล้ว
จะเล่นเหรอ
No, no.
Hi, buddy, go, buddy. Up, up, up. Oh, no, no, no. Spin, spin, spin. Spin, spin.
เมาแล้วมันอะ
Come on. Go. Oh, no, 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 no. Okay. Spin, spin, spin.
เป็นเดียวยังไม่ให้มันแดกเลย
Good. Sit down. Sit.
เออ
ขอมือหน่อย
Give me your hand.
Hand, hand. Nobody. Sit up. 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 Go, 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 go.
ตายแล้ว
Sleeping.
Speaking. What is speaking? Speaking. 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 Speak. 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 Speaking. Bike. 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 Speaking. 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 Oh, buddy. Oh.
Nobody knows. Speaking.
ผมลุกขึ้นนะ Up.
Get up. No, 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 no. Okay, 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 okay.
นั่งลง
Sit down.
Get up. Speaking. Oh, shut up.
เอ้ามันก็ให้มันพูดมันก็พูดเลย
Okay. Good boy. <laughs> Okay, good boy, good boy. Okay. Sit down. No, buddy. Speaking.
จำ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 
Okay, spin. No, spin. Good boy, good boy, good boy.
เออ
Okay. Jump.
Give me your hand.
Jump. Jump.
เออตี give me five อะไรเขาเรียกมัน
Okay, okay.
five ต้อง give me five มันจะ
Hand, give me hand. Okay. Okay. โอ้มันฉลาดนี่หว่า
ฉลาด
ไปเรียนมาแล้วเหรอ
เรียนกับไอ้มี่
อืม Buddy. Stop. Speaking. อ่ะเหนื่อย Buddy, speaking. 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 Okay. <laughs>
ถามไปขี้ป่ะ
Okay. Sit down.
ถามไปขี้ป่ะ
Buddy, sit down.
กูนอนก่อนละไม่ซิดดาวแล้วง่วงนอนแล้ว
Okay. Up. Sit down. Sit down. Sit down.
พูดได้แค่เนี้ย
ใช่
ภาษาอื่นไม่ได้แล้ว
ก็เขามีท่าไหนบ้างอะ
มีเยอะแยะหมดได้ทุกอย่างแต่ต้องพูดภาษาอังกฤษกับมัน
ทำอะไรอะ
เอาหมามันพูดภาษาอังกฤษเหรอหมาอังกฤษก็ต้องพูดภาษาอังกฤษ
อืม
Get up. Get up.
โอเค get up. อืมเขามีท่าไหนได้อีกบ้างอะฉันก็ไม่รู้
ก็แล้วแต่ผมบอกท่าไหนก็ได้หมาที่นี่มันฉลาดแต่ต้องพูดภาษาอังกฤษอะมั้ยภาษาไทยฟังไม่รู้เรื่องหมาอังกฤษอะ
โอเค
เรียกมันไปดิ Come here.
Come here. Buddy, come here.
หมาที่นี่เป็นหมาอังกฤษไงต้องพูดภาษาอังกฤษภาษาไทยฟังไม่รู้เรื่อง
Buddy. Yeah. Swinging. Oh, swinging over.
Spin.
<laughs> Spin เหรอโอเค spin spin spin.
ไม่มีอะไรมันกินเลยมันจะ spin ได้ไงหมา
โอ้กินเยอะไม่ได้เดี๋ยวเป็น
ไม่พวกไอ้ขนมมันกินได้
โอเค Spin. Stand up. And jump. Okay, buddy. Okay. Can you speaking? Speaking.
นอนนอนนอนเอาซบซบซบไม่หมาเป็นหมาขี้อ้อนไงดูหน้ามันเลย
No. Buddy speaking.
ดูทำหน้าละห้อยอะ
Speaking. No. Okay.